สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดเกษตรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาคือเรื่องหลุมพอเพียง เหมือนจะเป็นวิธีปลูกพืชหลาย ๆ อย่างในพื้นที่น้อย ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆเลย คือหัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่เอาพืชมาปลูกรวมกันนะคะ แต่มันคือการออกแบบเหมือนจัดทีมให้พืชอะค่ะ ให้แต่ละอย่างมันเกื้อกูลกันทำงานร่วมกัน ก็คือเหมือนย่อส่วนระบบนิเวศเล็ก ๆ มาไว้ในหลุมเดียวเลย
อ๋อ จัดทีมให้พืช น่าสนใจครับ ในข้อมูลเขาพูดถึงไม้พี่เลี้ยงใช่ไหมครับ ที่เป็นเหมือนตัวหลักช่วงแรก อย่างกล้วยน้ำว้าที่บอกว่าปลูกไว้ทางทิศตะวันตก อันนี้คือมีเหตุผลเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กล้วยนี่สำคัญมากช่วงเริ่มต้น คือเขาจะช่วยให้ร่มเงา แล้วก็รักษาความชื้นในดินให้ต้นไม้อื่น ๆ ที่ยังเล็ก ๆ อยู่ การปลูกไว้ทิศตะวันตกก็เพื่อให้ช่วยบังแดดช่วงบ่ายที่มันแรงๆอะค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว
แล้วพอกล้วยเขาให้เครือให้ผลผลิตแล้ว เราก็จะตัดต้นเขาออกเพื่อเปิดทาง เปิดพื้นที่ให้แสงแดดส่องถึงพวกไม้ยืนต้นหลักที่เราอยากให้เขาโตต่อไปได้เต็มที่
อืม เป็นการจัดการแบบหมุนเวียน ใช้ประโยชน์ตามจังหวะเวลา
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ทรัพยากรในหลุมให้คุ้มค่าที่สุด
ทีนี้พอไม้พี่เลี้ยงอย่างกล้วยหมดบทบาทไป ก็มีพืชกลุ่มอื่นๆ เข้ามาอีก ในข้อมูลบอกว่าแบ่งเป็น 5 ระดับเลย อันนี้ผมว่าน่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ เขาแบ่งตามบทบาทหน้าที่แล้วก็ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตทำให้เรามีอะไรกินอะไรใช้ต่อเนื่องจากหลุมเดียวเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไล่ดูตามข้อมูลนะคะ ก็จะมี 1 คือไม้พี่เลี้ยงก็คือกล้วยอย่างที่คุยกันไปเมื่อกี้
ครับผม
2 คือไม้ฉลาดหรือไม้ข้ามปี พวกนี้จะให้ผลผลิตเรื่อยๆค่ะ แบบว่าไม่ต้องดูแลจุกจิกมาก เช่นชะอมมะละกออะไรพวกนี้
อืม
3 คือไม้ปัญญาอ่อน หรือไม้รายวัน อันนี้ <laughs> ชื่ออาจจะฟังดูแปลกนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ตอนผมอ่านเจอก็สะดุ้งเหมือนกัน เอ๊ะ ไม้ปัญญาอ่อนเนี่ยมันยังไงกันแน่
<laughs> จริงๆ เป็นคำเปรียบเปรยค่ะ ไม่ได้มีความหมายไม่ดีนะคะ คือเขาหมายถึงพืชล้มลุกที่อายุสั้นๆ โตเร็ว ให้ผลผลิตเร็ว ต้องคอยปลูกใหม่เรื่อยๆ นะคะ ก็พวกพริก มะเขือ โหระพา คะน้า อะไรทำนองนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นเรื่องอายุวงจรของมัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ 4 คือไม้บำนาญ อันนี้ชื่อเห็นภาพเลยนะคะ คือเป็นพวกไม้ผลยืนต้น ที่ให้ผลผลิตเรากินได้นานๆ เหมือนเป็นเงินบำนาญเลี้ยงเราไปยาวๆ เช่น มะม่วง มะนาว ขนุน
ครับ พวกไม้ผลหลัก
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้าย 5 คือไม้มรดก อันนี้จะเป็นไม้ใช้สอยที่มูลค่าสูงๆ ปลูกทิ้งไว้ให้ลูกให้หลาน เป็นทรัพย์สินระยะยาวมากๆ อย่างพวกสักทอง พยุง เขาแนะนำให้ปลูกฝั่งตรงข้ามกับกล้วยค่ะ
โอ้โห ครบวงจรจริง ๆ ในหลุมเดียวมีทั้งกินระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว แถมมีไม้ใช้สอยเป็นมรดกอีก ฟังดูเป็นการออกแบบที่ฉลาดมาก ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ให้ผลผลิตหลากหลาย ลดความเสี่ยงด้วย
แต่ การดูแลพืช 5 ระดับที่ความต้องการอาจจะต่างกันในพื้นที่จำกัดแบบนี้ มันจะจัดการยากไหมครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เกษตรมาก่อน
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะต้องใส่ใจเรียนรู้ธรรมชาติของพืชแต่ละชนิดพอสมควร การเลือกชนิดพืชที่เหมาะสมกับดินฟ้าอากาศบ้านเรา แล้วก็เลือกที่มันเกื้อกูลกันไม่แย่งกันมากนี่ก็สำคัญค่ะ แต่ข้อดีก็คือถ้าเราจัดระบบนิเวศในหลุมให้มันสมดุลได้ตั้งแต่แรก อย่างเช่น ปลูกพวกสมุนไพรไล่แมลงแซมเข้าไปด้วย มันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องโรคแมลง ลดการพึ่งพาสารเคมีไปได้เยอะเลยค่ะ ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยขึ้นด้วย เหมือนสร้างระบบที่พึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
อืม จริงด้วยครับ เป็นการสร้างความยั่งยืนเล็กๆ ในพื้นที่ของเราเอง สรุปแล้วหลุมพอเพียงนี่ก็คือ การจำลองระบบนิเวศย่องๆ ขึ้นมาในพื้นที่จำกัด เพื่อให้เรามีผลผลิตหลากหลาย ทั้งของกินของใช้หมุนเวียนต่อเนื่องกันไป เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนเมือง หรือคนที่มีที่ดินไม่มาก แต่อยากจะพึ่งพาตัวเองเรื่องอาหาร หรือสร้างความมั่นคงทางอาหารเล็ก ๆ ขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ มันเป็นมากกว่าแค่การปลูกผักสวนครัวทั่วไป แต่มันคือการคิดเชิงระบบ การจัดการทรัพยากรที่น่าสนใจ ลองคิดนอกกรอบจากการเกษตรดูนะคะ ไอ้หลักการจัดสรรทรัพยากรแบบพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็แบ่งบทบาทตามช่วงเวลาตามประโยชน์ใช้สอยแบบเนี้ยเราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ไหม หรืออาจจะมองไปถึงระดับการวางแผนชุมชน ให้มันยั่งยืนขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองคิดต่อยอดกันดูนะคะ